สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ แล้ววันนี้อยู่กับซีรีส์อ่ะเดี๋ยวกันเอาใหม่วันนี้เราอยู่ที่
ที่
Skill Up Center นะคะ
Skill
แล้ววันนี้เราอยู่กันในซีรีส์รีวิวของเล่นนะคะ
ก็คือคลิปเดิมๆมาถ่ายไปเรื่อยอะสต็อก
อ่ะโอเค
มา
ก่อนอื่นเลย Skill Up นะคะ เป็นสถานที่ที่เราแก้ปัญหาน้องรายบุคคลอย่างบาง
แล้วก็ส่งเสริมจินตนาการ
ส่งเสริมจินตนาการยกตัวอย่างเช่น น้องบางคนเข้ามามีปัญหาโดนเพื่อนบูลลี่ที่โรงเรียน เราก็ต้องส่งเสริม
อืม
self-esteem ความมั่นใจหรือสิทธิในส่วนตัวให้น้องมากขึ้นส่วนน้องไม่มีจินตนาการหรือกลัวผิดกลัวถูก
อืม อืม
เราก็ต้องเสริม
ด้านแบบปะ
ศิลปะให้รู้สึกอิสระมากขึ้น
ขึ้น
อันนี้เราแก้ปัญหารายบุคคลนะคะ และเรารับน้องๆแค่1คลาสอยู่กับคุณครู3ชั่วโมงเรารับแค่10คนเท่านั้น
คนใช่เพราะว่าเพื่อที่เราจะได้ดูเด็กรายบุคคลได้ดีขึ้น
ใช่ ใช่แล้วก็นักจิตวิทยาออกแบบทุกกิจกรรมแล้วก็สังเกต
ทุกกิจกรรม อย่างใส่ใจนะคะเหนื่อยมาก
ยังใส่ใจ ยังใส่ใจนะคะใส่ใจนะใส่ใจเรา
อย่างใส่ใจนะคะ
mini heart โอเค ก่อนจะไปสาระอะไรว่า
โอเค โอเคอะ
วันนี้ของเล่นคืออะไรคะคุณไป
ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรอะสมุด หนังสือเกี่ยวกับมังกรแล้วกันที่แบบเรามีสร้างเสริมจินตนาการ
อ่ะ อาทีละเล่ม
อ่ะอันนี้อันแรกก็จะเป็นแบบเป็นนิทาน
pop up
pop up เพื่อให้แบบน้องๆอ่ะคือมันอ่านจริงไม่ได้หรอกเพราะว่าแบบภาพหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันจะบังตัวหนังสือ
ใช่ ก็เลยคิดว่าแบบเออพวกนี้เอามาให้เขาดูว่าแบบมันแบบน่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องที่ผิด
ว้าว
เออ
อันนี้อยู่ในกิจกรรมต้อนรับ
ใช่เป็นกิจกรรมต้อนรับไม่ใช่กิจ
หรือรอคุณพ่อคุณแม่กลับบ้านนะไม่ใช่กิจกรรมหลัก
แล้วก็เป็น
อันนี้
เล่มนี้ก่อน
อะไรมีก่อนอ่ะของไปอ่ะ
เป็นเล่ม Dragonology เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะผิกมันจะต้องเรียกว่าอะไรอะเป็น
สาระ
สารานุกรมอะไรอย่างเงี้ยที่จะมีแบบพวก มันจะมีมันเหมือนมันจะฮิตอยู่ช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไปตามหา
อย่างนี้บอกว่ามังกรอยู่ที่ไหนของโลกบ้างอะไรเงี้ย
ที่ไหนโลกซึ่งมันสร้างเสริมตรงที่ว่าเด็กๆอ่ะ
เอาไฟหน้าหลุดเฟรมอ่ะ
จาก อ๋อไม่เป็นไรเห็นแบบเด็กเราสอนแบบแผนที่
โลกด้วยเออใช่
โลกได้ด้วยเด็กก็จะจำว่าตรงเนี้ยมีมังกร
เออเราวีคที่แล้วเราเพิ่งสอนไปเองว่าเมืองจีนอยู่ตรงไหน
ใช่ จีนอยู่ที่ไหน
มังกรเมืองจีนต่าง
มันจีนอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีประเทศไทยอยู่ตรงไหน
กันยังไงต่าง เออประเทศไทย
ซึ่งแบบว่าอันนี้ก็คือเราก็สร้างเสริมไปหรืออันเนี้ยก็จะเป็น texture ให้เราแบบจับ เพื่อให้น้องเขาแบบนึกออกอะว่าอะไรเป็นแบบไหน
ว่า ด้วยแล้วในเด็กเล็กๆมันฝึก sensory
อืม
เด็กด้วยเป็นการรับสัมผัส
ฝึกจับเอออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่า
อันนี้มังกรจีน
เป็นอะไร จีนก็จะมีเกล็ดแบบนี้
อะไรแบบนี้ก็จะมีให้จับ
เรา ใช่เด็กๆก็จะสามารถเด็กๆก็จะชอบกับการแบบเปิดแล้วก็จับ
อ่ะไป แล้วก็ อันนี้เป็นเรื่อง anatomy
มี
อันนี้เป็นโครงสร้าง muscle เป็นกล้ามเนื้อแล้วก็อันนี้เป็นกระดูกโครงกระดูกอะไรแบบเนี้ย
สร้างแบบ กระดูก อืมคือมันก็เป็นแบบอ่ะพ่นไฟได้ยังไงซึ่งจริงๆเราก็ถ้าโตเราก็จะรู้แล้วว่ามันเป็นไม่มีจริงหรือแบบการเกิดแบบเป็นสัตว์
จริงๆก็เหมือนสอนชีวะไกลๆนะอันเนี้ยสอนชีวะ
ใช่ใช่เป็นการแบบสอนชีวะถ้าเด็กสนใจเด็กก็จะถามว่าอันนี้อะไรคะอะไรอย่างเงี้ย
เนาะวีคที่แล้วเราเพิ่ง
สอนไปอืม
สอนเล่มนี้ไป แต่ไม่ได้สอนแบบจ ริงจังนะคือแบบให้น้องเหมือนจินตนาการก่อนเพื่อเข้าสู่กิจกรรมหลัก
ลาการ ก็เด็กๆก็รู้สึกว่าจะตื่นเต้นชอบ้
ชอบแล้ววันนี น้องคนเดิมก็ยังบอกว่าชอบกิจกรรมมังกรอยู่
กิจกรรมนี้ใช่ เพราะว่าน้องมีปัญหาทางด้านแบบว่าจินตนาการนิดนึงอะไรประมาณนี้ทีนี้พอมันเป็นเล่มนี้ก็เลยต่อ
จินตนาการ อ่ะ
ความแบบอันนี้ด้วยเล่มนี้ต่อเป็น Frost Dragon
Fraud Dragon
น้องมีอยากรู้เรื่องไหนของน้องนะอันเนี้ยคือ
อ๋ออยากรู้เรื่อง Plan and Organize ถ้าสมมติเรามีแบบมาให้เนี่ยน้องสามารถวางแผนแล้วก็ต่อให้มังกรเนี่ยมันเป็น
ตัวได้หรือเปล่า
คือเป็นเรื่องการวางแผนของน้องด้วยเป็นตัวได้หรือเปล่า
ใช่น้องค่อนข้างถ้าที่เราเล่นอ่ะน้องค่อนข้างต่อได้ ดีอะไรเงี้ยวางแผนได้ดี
แล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนจินตนาการเลิศมากเลยแต่พอต่อปุ๊บ
ใช่ มาก ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะมีแบบมาเป็นแบบมาให้อะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะแบบว่าได้ต่อด้วยแล้วก็พอดูจากเล่มนี้ก็อยากจะเห็นเล่มนี้แล้วก็จะเหมือนแบบได้จับมังกรจริงๆอะไรประมาณนี้
อะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายแบบ อะไรอย่างเนี้ย อ่ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนเป็น หนังสือภาพให้เขาเห็นว่ามังกรแบบมีเป็นแบบไหนสีอะไร วาดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นถิ่นที่อยู่หรือว่า
สวยมากงานเป็นงานศิลปะอันนี้
อะไร เป็นงานศิลปะเด็กก็จะแบบว่าเหมือนเป็นภาพจำเขาก็จะสามารถกล้าที่จะแสดงออกทางความคิดและก็จินตนาการได้มากขึ้น
ถามเด็กถามว่าเด็กรู้ไหมว่าไม่มีจริงก็รู้นะเพราะว่าเด็กที่เราสอนก็โตนะ
รู้ โตเด็กก็รู้แต่ก็สนุก ในการทำอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่น้องๆเข้ามาก็จะได้แบบสัมผัสได้เล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
ได้เล่นก่อนเข้ากิจกรรมหลักเนาะอันนี้
ก็จะเป็นประมาณ
ประมาณนี้สำหรับหนังสือมังกรทั้งหมดในวันนี้และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะกลับมาพบของเล่นชิ้นไหนสวัสดีไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มังกรทั้งหมด คลิปหน้า บ๊ายบาย